Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะกับเกมที่ทุกคนก็รู้ว่าคือเกมอะไรนะครับผม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะ <laughs> ในช่วงเวลาบ่ายๆนี้นะครับ ก็ลีกก็ใกล้ตัดสินเต็มทีนะแล้วผมคิดว่าทุกคนก็อยากจะเห็นผมตีลีกนะครับเพราะว่าถ้าผมไม่ตีก็คงไม่ได้แล้วนะครับผมมีสิทธิ์ที่จะอดแดกได้สูงจัดๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะ เข้าไปดูสรุปผลลีกหน่อยนะครับผมก็อยู่ rank Predator วู้ฮู้ก็หรือ rank ทองขนองเดชของเรานั่นเองนะครับ <laughs> ราชาการ์ดทองก็ยังอยู่ rank ทองอยู่เหมือนเดิมนะอันดับที่13นะมีแต้มอยู่ 1,077 นะครับผมซึ่งผู้นำก็ได้หนีตีห่างออกไปเรื่อยๆนะครับมี 1,200 กับ 61 นะครับ ห่างกันเกือบจะ200แล้ววะ <laughs> มาเพื่อมันเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดที่จะรับการ์ดใบนี้ไปนะครับ กิปโพซูคันนะครับผมมาหรือไกโพซูคัสก็ได้ปะลุยกันเลยดีฝ่านะก็แพ็คนี้ก็ขอค้างไว้ก่อนก็แล้วกันนะแพ็คทองนะ <laughs> ไม่ได้แล้วว่ะอาการนี้ ถ้าขืนอยู่อย่างนี้ต่อไปนี่ เรียกว่า สับกระสับกระส่ายอย่างแน่นอน <laughs> ต้องไปแล้วนะครับอยู่แถวนั้นไม่ได้แล้วนะผมก็จะเอาแบบแถวไหนไปเล่นดีอะ ไม่มั่นใจเลยนะครับ ว่าเจ้าตัวไหนจะสามารถไปล้มพวกนั้นได้นะ ตอนนี้ก็คงจะมีแต่คนแข่งๆเก่งๆกันทั้งนั้น <laughs> ผมเชื่อว่าต้องมีคนแข่งๆเก่งๆทั้งนั้นนะครับมาเป็นอุปสรรคฝั่งเราอยู่นะเอาตัวนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับคงพอได้อยู่ปะลุยกันดีฝ่านะครับก็กลับเข้ามากันแล้วนะเราก็ลองแย่ๆดูก่อนเฮ้ยอย่างนี้ก็พอได้อยู่นะ ก็พอไหวอยู่นะ <laughs> โอเคแต่ยังไงน้ำเราต้องไม่ตายนะครับ อาการนี้มีสิทธิ์ตายสูงเลย <laughs> ป้องกันไหมไม่ป้องนะครับ เอาเซ่ ที่น่ากลัวคงจะมีบานแฉ่งตัวสุดท้ายนะครับตัวอื่นยังไม่เท่าไหร่นะครับ <laughs> มาเลยผมอยากเห็นทีเล็กบานแฉ่งนี้ละเกินนะครับเวลาใช้ท่าไม่ตายนะดูซิว่ามันจะบานไหมอยากรู้นะความอยากรู้เนี่ยโอ้ยป้องกันก็ดีอะจริงๆตัวนี้ตายไม่ได้นะ <laughs> ห้ามตายเด็ดขาดเลยนะครับ แต่ว่าดูอาการแล้วดูทรงแล้วไม่น่ารอด <laughs> ไม่น่ารอดกลับไปได้ เฮ้ยยังไงเดี๋ยวเก็บไปตัวสุดท้ายก็ได้นะโอเค คราวนี้ stack ผมก็ได้พอสมควรแล้วนะ ผมก็ต้องเปลี่ยนตัวดิเปลี่ยนตัว เกินอยู่ต่อไปนี่ไม่ดีแน่โอเค แล้วก็ป้องกันไม่ป้องกันดีเก็บไว้3นะครับมา <laughs> แกมี stack ครบ7หรือยังจะดูท่าไม่ตายของแกมาเลย ไม่ครบหรอก <laughs> ไม่ครบหรอกเดี๋ยวมันก็ตายแล้วนะครับ โจมตีสี่ผมตายก่อนนะครับเอ้ยงับไปแล้วนกอ้วน ฉันขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจเลย <laughs> แต่ว่า ผมจะชนะหรือเปล่าก็ยังไม่มั่นใจนะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็เหลือไว้เพื่อน4นะครับมากัดมันอรันก้า นี่นะ ทีลงทีเล็กอะไรไม่กลัวทั้งนั้นนะ <laughs> มาเลย มันมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลย <laughs> สไปโนแรปเตอร์นะครับมา ดูสิมันจะโจมตีเราเท่าไหร่นะครับถ้ามันโจมตี2นี่ผมเหงาเลยทีเดียว <laughs> โอ้ยมันคิดหนักจัดๆว่ะลองสิ ไม่โจมตีนะครับ อย่างนี้ก็สวยโลนนะสิป้องกัน5นะครับแล้วก็เหลือไว้3นะครับ <laughs> แกคิดว่าแกจะล้มฉันได้ง่ายๆหรือไงไม่มีวันจะบอกให้เนี่ยรันก้านะเว้ยจุดเริ่มต้นทุกอย่างของไฮบริดนะเว้ยจะบอกให้เนิน <laughs> นี่มันเป็นตัวโมเดลเริ่มต้นนะจะบอกให้ ฉันคือผู้ก่อเกิด สรรพสิ่งไฮบริดทุกชีวิตในเกมนี้จะบอกให้ตายซะ งาม ก็เป็นไฮบริดระดับแรกเลยนะระดับ common นะครับ <laughs> จริงๆก็เป็นตัวแรกๆที่เราควรจะมีนะครับเอาไว้ต่อสู้ตีลีกตีอะไรได้นะครับใน ผู้เล่นระดับต้นนะครับมาแล้วก็ไฮบริดได้ง่ายด้วยนะครับมา ใส่เข้ามาได้ละ <laughs> โจมตี3ยังไงฉันก็ชนะแกอยู่แล้วจะบอกให้ มันใส่เข้ามาเต็มๆเลยวะ <laughs> เจอแล้วสินะแกก็กลับมาเจอไมโครโกโซลัสของฉันอีกแล้วกัดมันไมโครโชว์ความแจ๋วแน่ของเราให้มันเห็นหน่อย งาม ไม่ตายให้มันรู้ไปสิ <laughs> โอ้โห8,000 กับ 16นะครับ <laughs> เด็ดขาด แจ๋วแจ่มสุดๆแต้มแรกก็มาแล้วนะครับ37นะ <laughs> เดี๋ยวฉันจะไล่พวกแกให้ดู อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะหนีพ้นฉันไหม เงื้อมมือของฉันกำลังจะเข้าใกล้พวกแกเข้าไปทุกที <laughs> เอ้ยพูดภาพอะไรไปมั่วเลยทีเดียวนะ <laughs> อ่ะขอไปชำระเด็กดื้อหน่อยอะโถเอ้ยยูเนียทำไมทำอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวได้ลงสนามแน่ไม่ต้องกลัววันนี้ทุกคน ฉันจะเอาตัวไหนไปดีเอาตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้โอเคก็พอโลนอยู่ พออารนอยู่เหมือนกันอ่ะไปลุยกันดีกว่านะครับก็กลับก็โอ้ยเห็นแวบๆ <laughs> ชิบหายจะจัดเลยทีเดียวแล้วงี้จะเอาอะไรไปสู้มันวะเนี่ยโอ้โหดูตีพลังโจมตี 1,100 เมเทีย เลงก่อนเลงก่อนเฮ้ยแต่ว่าเราได้เปรียบอยู่หน่อยๆนะถ้าเอากันจริงๆนะครับป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็รอดนะ <laughs> ถึงแกเปลี่ยนตัวมาฉันก็รอดมาเลย ดีนะที่มันไม่เอาเนื้อมาขั้นนะครับถ้ามันเอาเนื้อมาขั้นนี่ผมแพ้เลยนะอย่างนี้ยังมีโอกาสอยู่นะมันเอาเมเทียมาจริงๆด้วยนะครับ <laughs> แต่ stack มันมีแค่หนึ่งเฮ้ย ชิบหายแล้ว อะไรเนี่ย เก็บ stack ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ สวยจัดๆเลยเนี่ย <laughs> ว้ายมันไม่โจมตีนะครับมันเอาชัวร์เลยว่ะไอคนนี้ ตายแล้วแล้วเราจะทำยังไงดีเอ้ยโดนโจมตีแล้วนะครับ3ไปแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับถ้าผมเปลี่ยนตัวนี่เรียกว่าจุดบอดเลยทีเดียวจุดดับ <laughs> จุดดับบนหลุมดำโจมตี1โจมตี2โจมตี3เอ้ยยังได้อยู่อ่ะ มี600ใช่ไหม มี600ตาหน้ามันมี3ใช่ไหมเราป้องกัน1นะครับแล้วก็เหลือไว้1 <laughs> ต้องเล่นแผนเด็ดซะหน่อยนี่นะเอาเซ ยังไงตัวที่มันเข้ามาก็คือกินพืชนะครับโอเค <laughs> อีโกโนสุคัต ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วแกมีแค่3เองยังไงก็ล้มฉันไม่ได้เปลี่ยนตัวมามันก็เหลือ2นะครับยังไงไอ้อ้วนนั่นก็ล้มเราไม่ได้แน่นอน <laughs> มา ไม่กล้าโจมตีนะครับ ดูซิว่าตัวไหนน่ากลัวกว่ากันนะครับ อีกัวหนูสุคัตนี่ 2,000 นะครับ ถ้าเราเอาน้ำสยบแล้วเราป้องกัน600โอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ย ยากเหมือนกันนะเนี่ยยากจะจัดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าผมจะทำอย่างนี้นะครับโอเค ยังไง เปลี่ยนตัวเราเสีย stack นะครับอย่างนั้นต้องเล่นอย่างนี้ก่อน <laughs> ถ้าไม่เล่นอย่างนี้ไม่ได้ตะกี้ผมดัก5ก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวกลัว stack ไม่พอที่จะสู้นะครับมาโจมตี6โอเคนี่แหละอย่างที่ฉันต้องการ <laughs> แล้วมาวัดใจกันที่ตัวสุดท้าย มา เดี๋ยวฉันโค่นแกก่อนแล้วไปวัดตัวสุดท้ายโจมตี1โจมตี2โจมตี3อย่างที่คิดนะครับป้องกัน1นะครับ มี600ใช่ไหมป้องกัน1 2 3ผมต้องป้องกัน3เลยนะเพราะรับ damage ได้แค่ทีเดียวนะครับตายซะนี่นะเอาสิ <laughs> โอ้โห <laughs> โอ้ยวัดใจกันสุดๆเลยทีเดียวมา น่ากลัวชิบเป่งโจมตีสี่เข้าทางแล้วสิอย่างเงี้ยเฮ้ยมันตัดสินใจอย่างแน่วแน่ไอคนนี้ใจมันได้ตายซะเลยอย่าอยู่เลยจัดการมันคุราจังงับ งับเข้าให้ เรียบร้อยโอ้โหวันนี้ตัวน้ำมันมาจริงอ่ะชนะ2ทีแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โหโหดจัดเลยทีเดียวได้38เลยนะครับเกือบเต็ม40นะ <laughs> ได้แต้มเยอะจัดๆเลยทีเดียวมาแล้วนะ <laughs> หนาวหนาวร้อนๆกันแล้วสินะที่นั่งของพวกแกเริ่มจะร้อนแล้วใช่ไหมแดดส่องแดดส่อง <laughs> มา เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้อยากแพ้ไง ประเด็นหลักอะคืออยากแพ้ ไม่เอาดีกว่า <laughs> เอาตัวนี้ดีกว่าอย่าไปแพ้เยอะเอาประมาณนี้ก็พอโอเคไปลุยมาก็กลับมาแล้วนะครับมาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยแล้วโหย <laughs> แล้วกลัวนกมันทำไมวะเนี่ย <laughs> เอานกมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหพลังโจมตีนี่รวบล้นเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าน่ากลัว นกมันนี่แหละน่ากลัวนะมาป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็รอดนะครับโอ้โหตัวนี้เลเวล32เลยทีเดียวโคตรเท่ <laughs> เพอร์ชิริโนซอรัสนะ มาเลย ใส่เข้ามาได้ไหมกล้าไหมล่ะไม่กล้านะครับได้แต่จดจดจ้องจ้องนะครับคิดรวมสมาธิอยู่นะครับโอเค เราโดน4เราก็ไม่ตายอยู่แล้วมันไม่โจมร้อยคนเนี้ยผมเดาอาการแล้วนะ <laughs> มันไม่โจมตีเราอย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นสายแมนนวลเหมือนกันนะครับ มันตั้งใจจะเก็บ stack นะครับดูสิถ้ามันโจมตีผมก็เศร้าอ่ะเน่าเลยทีเดียวเห็นไหมมันไม่โจมตีนะครับ <laughs> เดาถูกจริงๆ <laughs> จัดๆเลยว่ะโอเค ไม่เอาแล้วนะครับนกไม่ใช่แล้วไปสแคปไปเป็นเหยื่ออารมณ์มันหน่อย <laughs> มาเลยมันมี5แล้วว่ะชิบหายแล้วเฮ้ยแต่มันต้องขยี้ผมยัน5เลยนะมันถึงจะล้มผมได้นะครับ โจมตี4ว่ะโอ้ย อะไรของมึงเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วไงโจมตี4นะครับ เล่นยากแล้วทีเดียวแต่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่พอได้พอได้โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตียัน4เลยนะโอ้โหแม่งเสียดาย stack จัดๆป้องกัน3ไหมป้องกัน3นะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไม่ป้องอ่ะไม่ป้องไม่แป้งอะไรทั้งนั้นมา <laughs> เห็นทางสว่างที่จะชนะอยู่นะไม่ต้องป้องก็ได้ มา ตัวสุดท้ายเลือดน้อยมากนะครับ600นะครับ <laughs> แล้ว damage ก็แค่400นะครับดังนั้นเลือดเรา 1,700 ยังเต็มอยู่นะครับก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะได้ไม่ยากนะครับโจมตี4ไปแล้วนะ <laughs> โอ้ยพี่เขียวฉันขอโทษทีแรกกะจะเอาพี่เขียวไว้นะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นใดๆแล้ววะ <laughs> พี่เขียวควรจะกลับบ้านไปนอนได้แล้ว เดี๋ยวให้พี่เล็บยาวทำการแสดงซะหน่อย400ใช่ไหมเป็น500นะโอ้รับ damage ได้2ทีเลยนะครับ มา เอาอย่างนี้แหละสบายเบือตายนี่นะ <laughs> บังอาจมีนกดีมาฉันใช่ไหมตายห่าไปซะ ตายห่าไปซะอยู่นี่หุยตัวนี้ก็จากลีก่อนนะครับโคตรเท่ ผมมียังวะมีแล้วสิ <laughs> ต้องมีแล้วสิไม่มีไม่ได้นะครับ เราต้องป้องกันเท่าไหร่เดีย หรือว่าจะใส่มันเลยดีวะ ไม่มั่นใจนะเนี่ยเผื่อมันป้องกัน4นะผมป้องกัน5แล้วกันแล้วเหลือ1เอ้ยลูกนี้โจมตีก็ดีอะ <laughs> แต่มีค่าเท่ากันนะครับโอเค <laughs> แกมี6แกกล้าโจมตีไหมล่ะแกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับฉัน เอ้ยมี6ไม่กล้าโจมตีว่ะงั้นเราก็ป้องกัน5อีกทีนะครับ เอ้ยชิบหายแล้วมันมีเพียบเลยทีนี้มันมี8เลย <laughs> โอ้ยผมแพ้แล้วนะครับเนี่ยว้ายบ้าบอที่สุดเลย <laughs> แพ้แล้วลุงนี้โจมตีมันก็ดีอ่ะเอาโถ่เอ้ยโดนเลยนะครับ แพ้ ตูม เอื้อ <laughs> เอ้ยมันได้อย่างงี้ดิใจเราไม่ถึงนะครับโถ่เอ้ยเล่นเยอะเกินไปนะครับบ้าที่สุดเลยนะครับไม่เป็นไรนะเอาใหม่ก็ได้ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่เอาดีกว่าเอาพี่ยกไปเล่นดีกว่าแล้วก็เอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้นะครับโอเค เลยตาตะกี้โจมตีมันก็ดีอะ <laughs> เล่นเยอะเกินไปนะครับโอ้โหชิบหายแล้วทีนี้เจอของแข่งจะจัดเลยทีเดียวนะครับโอ้โหตะกี้ยังไม่แข่งเท่าไหร่อันนี้สิ <laughs> โอ้ยแล้วกูจะทำไงวะเนี่ยโอ้โหแต่ละตัว ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็รอดนะครับมา <laughs> ก็ต้องพลิกผันตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับ น้ำเราอาจจะต้องตายนะเนี่ยอาการนี้ ไม่น่าไปรอด <laughs> ไม่น่าไปรอดไปได้น้ำนี่ เอ๋ยโจมตีหนึ่งโอเคยังอยู่ได้นะครับแล้วก็ป้องกันสองไว้ก่อน เอ๋ยมันไม่ป้องกันด้วยอ่ะใจมันได้จริงๆเลยคนนี้มันแน่ <laughs> มันเจ๋วแน่จริงๆมา ดูซิว่ามันจะทำไงต่อนะครับ โอ้โหมันช้ามากเลยอ่ะ แต่ต้องให้โอกาสเขาคิดหน่อยนะครับ <laughs> ไม่โจมตีว่ะโอเคโอ้โหชิบหายจะจานแล้วทีนี้ ถ้าเราเปลี่ยนตัวไปสแต็กก็โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเลยเนี่ย ไม่ไหวจะเคลียร์ <laughs> อ่ะผมไม่เปลี่ยนตัวนะครับ เอ้ยป้องกันหนึ่งว่ะ ชิบหายแล้ว ตายชัวร์ <laughs> รู้งี้แล้วป้องกันก็ดีอ่ะ ตายแน่ตายแน่ตายแน่ <laughs> พี่ยบฉันขอโทษชิบหาย เอ้ยโจมตีห้าเลยเรียบร้อยแน่นอนเอ้ย ตายแล้ว <laughs> ไม่อยากจะคิดสภาพเลยตายแล้วผมต้องเปลี่ยนตัวมาด้วยนะครับ แล้วก็โอ้โหโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามต้องโจมตียันสามเลยนะแล้วก็เก็บ stack ไว้เพื่อนนะครับมีแค่7เอง ไม่ไหวนะไม่ไหวจะเขี่ยเอ้ยไปแล้ว <laughs> ไอตัวเจ้าปัญหาไปแล้วนะครับแล้วตัวนี้สิยิ่งโหดก็ไปอีกอะดูดิ <laughs> เอ้ย ต้องล้มตัวนี้ให้ได้อีกน้ำก็ตายไปแล้วนะครับโจมตีสี่นะครับโดนเอ้ย ไอ้ทานิโคนี่เฮ้ยเรามี500ว่ะคงไม่เท่าไหร่นะ <laughs> คงไม่เท่าไหร่นะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นะครับแล้วก็500โอ้ยต้องป้องกันหมดเลยอะ ชิบหายจะจัดเข้าไปอีก <laughs> นี่นะ ให้มันรู้ถึงอภิสงเบต้าซะมั่งให้มันรู้ว่าใครแก่แน่ที่สุดตรงนี้มาเลย โอ้โหตัวใหญ่กว่าเราเยอะแอร์โค <laughs> แต่ไม่เป็นไรกัดเราไม่โดนหรอกเราล็อกหลบไงล็อกหลบไง ตัวเล็กได้เปรียบจะจัดขนาดตัวก็มีส่วนไฟมาโจมตีใส่เสร็จแล้ว <laughs> เอ้ยหลบได้โดนแค่ถักๆนะครับตายซะเถอะอย่าอยู่เลยจัดการมันเบต้านี่การตบที่แท้จริงเขาต้องตบกันยังไงเรียบร้อย ใครว่าเบต้าใช้ไม่ได้ไม่จริงไง โอ้โหรับแต้มอีกแล้ว36เนี่ย บึ้นขึ้นไปเอ้ยไล่จี้จะจัดอ่ะโอ้โหยังเหลือเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> ยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะขาดอีกตั้ง80นะครับ ตุ๊ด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 โอ้ย100แดง ให้มันได้อย่างนี้สิอุ้ยขาด80จริงๆ <laughs> ขาด80นี่ต้องชนะอีกสัก3ทีนะครับ คิดไม่ตกเลยทีนี้โกเอาน้ำตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เอาเนื้อแล้วก็นี่โอเค ไปลุยมาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมดูโฆษณาอยู่นะครับโอ้ยโคตรจะแข็ง <laughs> เอ้ยให้มันได้อย่างนี้ดิโดยเฉพาะ2ตัวหลังนะครับไอตัวสุดท้ายไม่เท่าไหร่นะเพราะว่า damage ไม่เยอะเท่าไหร่นะ800เอง <laughs> damage ไม่เยอะเท่าไหร่800เอง เฮ้ยมันแค่เลือดเยอะเฉยๆเราอย่าไปกลัวมันมาก มือไม้สั่นไปหมดเลย <laughs> อย่าไปกลัวมันมากป้องกันหนึ่งไว้ก่อนมา เราจะให้ตัวไหนตายดีวะ <laughs> เราจะต้องให้ตัวไหนไปตายดีวะไม่ได้แล้ววะ เล่นยากจะจัดเลยนะเนี่ย ไดโนนีคัตผมมี damage น้อยมากอะ โจมตีหนึ่งนะครับเอ้ย <laughs> มาเลยพาราโลปัส gen 2ป้องกัน2ไว้ก่อนยังไงเราต้องป้องกันจัดๆไว้ก่อนนะครับเพราะเราไม่กลัวอยู่แล้วหนังเราหนาจะจัดเลย <laughs> ไดโนสุคัตไดโนนีคัตอะไร <laughs> ไดโนนีคัตตัวล่างนะครับมา เอ้ยเปลี่ยนตัวว่า เล่น800เลยอะไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้าเราเอ้ยป้องกัน3ยังอยู่โอเค อ่ะแน่ <laughs> ป้องกัน3ยังอยู่ป้องกัน3ยังอยู่จะเอามาข่มเราอะยากยากยาก อันแน่ อย่างนี้ต้องมีการสังเวยกันเกิดขึ้นแล้วนะครับถ้าไม่สังเวยนี่คงไม่ได้นะครับ <laughs> มาเลยเฮ้ยแบตผมจะหมดแล้วอะทุกคนตายแล้ว ยังเล่นติดพันอยู่เลยอะป้องกัน3ไปแล้วนะครับมันมี4นะครับมา <laughs> ดูซิมันจะทำยังไงเปลี่ยนตัวว่ะโอเค โจมตี3โอ้ยผมตายนะครับ ลงไปนอนหงายเลยทีเดียวโอ้มันกะว่าจะเก็บผมให้ได้นะครับ ไม่ได้แล้ววะ สงสัยต้องประเคนจัดหนักให้มันหน่อยแล้ว <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โจมตี5ผมต้องโจมตียัน5เลยอะคิดดู เพื่อนๆทุกคนป้องกัน1ไว้ก่อนตายไม่ได้ป้องกันเก็บเอาไว้ <laughs> เอ้ยไปแล้วแล้วอย่างนี้จะชนะไหมโก นี่แหละตัวอุปสรรคตัวที่2นะครับ800นะ ถ้าฟั่มตัวนี้ได้ก็ไม่มีปัญหานะครับแต่อาการนี้คงจะฟั่มยากจัดๆเลยทีเดียว มันต้องโจมตีผม3นะมันคิดอยู่มันคิดสแต็กอยู่โจมตี3เหลือ1นะครับ เฮ้ยโดนยังจังโอเค มาแล้ว <laughs> แล้วจะไหวไหมเนี่ยกูอาการนี้ไม่น่าไหวนะ โอ้โหตายแล้วตัวนั้น400มี200นะครับ มันเหลือ1ใช่ไหมผมจะโจมตีมัน1โจมตีมัน2โจมตีมัน3 4 5เลยครับมึงโจมตีมันหมดเลยแกดูมันไม่พอนะครับเอ้ย ชิบหายจะจัดเลยทีเดียวโอ้โหไม่มีป้องกันเลยนี่ถ้าผมมีป้องกันสักหนึ่งผมชนะแล้วนะเนี่ยโอ้ยตายแล้วมันโจมตีมากกว่า1,200แน่นอนนะครับ โจมตี4โดนจังๆตายสิครับผม โอ้โห1,296มันไม่เหลือ stack เลย <laughs> ก็แพ้ไปแล้วอย่างน่าเสียดาย <laughs> แพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับเอ้ยได้แต้มตรงนี้ค่อยรู้สึกประทับใจหน่อยมา <laughs> แล้ววันนี้กูจะขึ้นไปแรงเพชรได้ไหมอาการนี้โอ้โหฝั่งนู้นหวดจะจัดเลยนะ ผมจะเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งก็แล้วกัน ไม่เอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้นะครับแล้วก็เอาโตโร่แล้วก็เอานี่นกนะครับนกน้อยพิฆาต <laughs> อ่ะไปลุยกันดีฝ่านะครับก็กลับมาแล้วนะครับผมเอ้ยทีนี้ดันไม่แข็งเท่าไหร่อ่ะโถ่เอ้ยตะกี้มันอะไรวะ <laughs> เฮ้ยแต่ damage เยอะเหมือนกันนะมีบิดแดงด้วยนะแต่ว่าไม่แข็งเท่าตะกี้นะตะกี้แข็งมากเลยนะนี่มันธาตุเดียวยิ่งเล่นง่ายหน่อยนะครับ ป้องกันดีป้องกันหนึ่งไว้ก่อนโอเค ยังไงให้ตัวนี้ตายยังตายไม่ได้นะครับโซโนล่า โซโนล่า <laughs> เรียกถูกเรียกผิดอยู่นั่นแหละ โซโนล่าซอรัสนะครับ เอ้ยเปลี่ยนตัวว่าโอเค เอาตัวแข่งลงมาแล้วนะครับ <laughs> อ้าวก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับป้องกัน2ไว้ก่อน เฮ้ยมันไม่ป้องกันด้วยอ่ะมันคิดว่ามันเลือดมันเยอะโอเค โอ้ยเล็บยาว เผลอไม่ได้นะเนี่ยโดนมันข่วนหน้าได้นะครับโอเค <laughs> หมดแล้ว submission โบ มันเก็บ stack อย่างเดียวเลยวะสงสัยจะต้องเปลี่ยนตัวแล้ววะอาการนี้วะถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี้สงสัยอยู่ยาก <laughs> อยู่ยากแน่ๆเลยอะ เฮ้ยมันไม่ป้องกันเลยนะมันมี6นะครับ ตะกี้ ตายจะจัดเลยทีเดียวถ้าผมป้องกัน3ผมแพ้แน่ๆตะกี้นะผมลมโดนโค่นเลยนะครับเอ้ย4เอื้อไปแล้วนะมันมีต้อง6เนี่ย ตายแล้วเล่นยากจะจัดเลยทีเดียวนะครับ มันยังเหลืออีก2นะครับ แล้วผมโจมตียังไงจะมาให้ผมตายมันเป็นไปไม่ได้นะครับเปลี่ยนตัวก่อนโอเคออกมาใหม่ <laughs> โอเคออกมาใหม่ แล้วเลือดเราก็น้อยจะจัดเลยโตโร่นะครับทำอย่างนี้นะครับโอเค มายังไงต้องเก็บ stack ไว้ก่อนนะครับมันป้องกัน2นะครับ ชิบหายแล้ว <laughs> มา ดูซิว่ามันจะทำยังไงมันมี4นะครับถ้ามันจะล้มผมมันต้องโจมตี4นะครับโจมตี3เอาผมไม่ลงนะครับมา <laughs> เอ้ยไม่โจมตีว่ะ ใจมันเอ้ยไอคนแน่ แข็งกร้าวจะจัดใจเย็นจะจัด ป้องกัน1นะครับชิบหายแล้วมันมี7เลยวะ <laughs> แต่มันยังล้มผมไม่ได้นะครับ7นะ มั่นใจผมมั่นใจว่ายังล้มไม่ได้นะครับมา กล้าใส่ไหมล่ะ7อ่ะ โจมตี7โอเคมาวัดใจกันว่าผมจะตายไหมซึม ต้องไม่ตายสินี่โอ้ยโซโดล่าแข็งจัดๆเปลี่ยนตัวสิครับอาการนี้ แล้วก็โจมตี1โจมตี2โจมตี3นี่มันโคตรวิกฤตจัดๆเลย <laughs> แล้วก็อ้าวมาตายซะอย่าอยู่เลยงับมันโตโร่นี่นะ ผมพลาดตรงตัวแรกเก็บ stack ไม่ได้นะครับ <laughs> เฮ้ยอาการนี้เล่นยากจัดๆเลยนะครับ ดูนี่มันโจมตี4นะครับ โจมตีว่ามันจะย้ำให้เราตายนะครับหนีแต่เราไม่ยอมตายไงเรามันคนอึดทนอมตะสุดๆ เลือดก็น้อยกันจัดๆเลือดก็น้อยจัดๆเลยทีเดียว ถ้าผมอยากชนะเหรอ ถ้าอยากชนะก็ต้องทำอย่างนี้นะครับเปลี่ยนตัวออกมานะครับ <laughs> ถ้าอยากชนะต้องทำอย่างนี้นะครับ มาแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับสแต็ก มา <laughs> มาวัดใจกัน มาสิ <laughs> ดูสิแกจะกล้าโจมตีฉันไหม กล้าสิแต่โจมตีสี่นะครับกากดให้มิดเลยนะโอ้โหตายไปแล้วโซโดล่าโกกูเสียสละเรื่อยมา <laughs> มา แล้วตัวสุดท้ายมี damage เท่าไหร่อุ้ย512 250โอ้ยมันมีเยอะอะโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็อุ้ยต้องป้องกัน4เลยอะป้องกัน4นะครับ มาตายซะอย่าอยู่เลย ตั้มเรียบร้อยมาวัดใจกันนะครับ <laughs> 256จริงๆด้วยดีนะที่ป้องกัน4นะถ้าป้องกัน3เน่าเลยนะมา <laughs> ตัวต่อตัว ใครโจมตีเข้าคนนั้นตายโอเค ไม่เข้านะมันคิดว่าผมจะไม่ป้องกันจะบ้าเลยไม่ป้องกันก็แพ้สิตายซะเถอะอย่าอยู่เลยโอ้ชนะได้นะงับ โตโร่นี่มันมาจริงวันนี้ <laughs> วู้ โอ้โหโชคดีที่มีโซโนล่าเป็นปราการเหล็กของเพื่อนนะ <laughs> โอเคเอ้ยผมยังอยู่อันดับเดิมอีกเหรอเท่าเดิมยังเท่าเดิมอยู่นะผมตกใจนะครับมา 1,261 ยังเท่าเดิมอยู่นะครับตุ๊ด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  แทน ตอนนี้แต้มก็ใกล้เคียงมากเลยนะอ่ะไปลุยกันดีกว่าอ่ะผมก็จะเอาเป็น เดดโนทัสไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอานกไปตัวหนึ่งโอเคแค่นี้ก็คงพอจะได้แล้วแหละ น่าจะไหวอยู่นะสามธาตุประสานไม่ลงตัวเท่าไหร่ <laughs> สามธาตุประสานกันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่โอเคไปลุยกันดีกว่านะครับก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมโอ้โหแพ้ชัวร์นี้ <laughs> อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยป่ะโอ้โหเอ้ยเดดโนทัสมาถึงก็จะตายห่าซะแล้ว <laughs> ไม่ต้องลุ้นเลยอาการนี้ลุ้นไม่ขึ้นจริงๆนะครับโอ้โหดูแต่ละตัว ผมอยากได้อาบาโตซอรัสมากเลยทำยังไงถึงจะได้นะครับ อยากให้แบบว่า ลีกมันอาบาโตมันกลับมาใหม่นะครับตอนนั้นผมสู้แล้วก็แพ้เละเทะไปนะครับ ให้มันได้อย่างนี้สิเจ้ากระทิงดำเอาแล้วเออหือดีนะที่มันเปิดฉากโจมตีนะครับเพราะว่าผมยังอยู่รอดไงถ้ามันไม่โจมตีนี่ผมอยู่ไม่รอดแล้วนะครับเก็บ stack ก็ไม่ได้ด้วย <laughs> ทีนี้ค่อยมีหวังหน่อยมาเลย มาวัดใจกัน นั่นไงโจมตีจัดๆอย่างเงี้ยแหละที่ชอบ <laughs> โอเคเอาแล้ว stack ก็เริ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมา <laughs> ทนหน่อยเดนโนทัสเดี๋ยวนายก็ได้กลับบ้านแล้วเชื่อฉันนี่มันก็ดำทั้งคู่เลยนะฝั่งนู้นก็ดำเฮ้ยเราตัวดำกว่านะถ้าเอากันจริงๆนะเอ้ย <laughs> ครบแล้วเฟ้ย stack ครบแล้วนะครับทีนี้ค่อยแบบ มีหวังหน่อยมีหวังมีเปอร์เซ็นต์หน่อย <laughs> มา โจมตี4ไหมทีนี้ผมว่าโจมตี3เหลือ1นะครับแต่ว่า stack ผมเต็มยังไม่เท่าไหร่นะไม่โจมตีว่ะ ไม่โจมตีก็หยอกมันเล่นไปเรื่อยนะครับ ยังไงผมไม่ป้องกัน5อย่างแน่นอนอันแน่ป้องกัน4นะครับ <laughs> มาเลยชักกลัว stack ของฉันแล้วสิมา กล้าโจมตีไหม เดี๋ยวโจมตี1เหลือ3แน่ๆเลยดูอาการนะครับมา มันคิดหนักจะจัดเลยทีเดียว คิดเยอะอะไรขนาดนั้นเลือดก็เยอะ <laughs> เป็นผมนะไม่ขนาดนั้นนะไม่คิดขนาดเนี้ยมา เอ้ยป้องกัน4อ่ะ <laughs> มันคือมันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ มันก็คงงงนะทำไมผมไม่เปลี่ยนตัวนะไม่เปลี่ยนใดๆทั้งนั้นแหละมา จัดการฉันสักทีเถอะ เอามึงโจมตี4อย่างนี้ไม่ตายนะผมอมตะ <laughs> อมตะสุดๆเราอยากตายอะทำไงดีวะ มันไม่มี stack แล้วนี่เฮ้ยมันไม่มี stack แล้วนะมันโจมตีไป4นะผมเปลี่ยนตัวนะโอเค <laughs> ลืมไปมันไม่มี stack แล้วดีกว่า โจมตี1โจมตี2โจมตี3โอเคแล้วก็เหลือให้เพื่อนหมดเลยนะครับตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> โอ้ยพลิกมาชนะนะนี่นะ พลิกมาชนะอาเบโตนะแต่ยังเหลืออีก2ตัวที่น่าอันตรายมากเลยนะครับหวาดหวั่นจัดๆเลยทีเดียว <laughs> มา ดูที่มันจะกล้าโจมตีอีกไหม ว่ามีสิทธิ์ไม่กล้านะดูสภาพแล้ว ดูสภาพการแล้วมีสิทธิ์ไม่กล้านะครับ นั่นไงไม่โจมตีจริงๆด้วยนะครับ ยังไงเราก็ต้อง ไม่ได้วะยังไงเราก็ต้องเอานกไว้นะครับเอานกไว้ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่เอานกไว้เอานกไว้ไม่ได้นะครับ ทำอย่างนี้นะครับ มายังไงเดดโนทัสก็ต้องไว้จัดการนกตัวนั้นนะครับมา <laughs> แต่แกโจมตีสุ่มสี่สุ่มห้าแหละกระโดนอีกแน่ <laughs> มันไม่เก็บ stack นะมันโจมตีแค่4ที่4นะตะเกียนะ โอ้โหคิดนานจะจัดอะไม่กล้าโจมตีนะครับ ไม่กล้าโจมตีกูป้องกันเท่าเดิมอะป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ป้องกัน4ป้องกัน5นะครับเผื่อมันเก็บ stack นะครับเอ้ยไม่เก็บว่ะ ป้องกัน4นะครับ <laughs> มาวัดใจกันจัดๆเลยทีเดียว ดูซิดูซิดูซิมันจะทำยังไง โจมตีเอา นั่นแหละโอเคโอ้โห ใจดีจัดๆคนนี้เปลี่ยนตัวนะครับ โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4เป็นผมแอบเก็บ stack นะเพราะว่าเลือดเราเยอะฝ่าไงคำนวณได้ <laughs> กลายเป็นกลัว stack ผมไปซะงั้นนะดูดิ <laughs> โอ้ยโอเค เอาไดโนเสาร์พวกแกมาให้ฉันเถอะจะบอกให้ฉันใช้ได้ดีวันนี้มาเลย มันจะกล้าโจมตีไหมซีเนี่ย น่าจะกล้าแล้วแหละ หรือว่าไม่กล้าจะเก็บ stack เอาไว้โจมตี4นะครับโอเค <laughs> อุ้ยผมชนะง่ายๆซะงั้นน่ะดูดีตายไปตัวเดียวนะครับ ฉันขอโทษ คาโนแรปเตอร์มันจำเป็นจริงๆว่ะ <laughs> จริงๆผมป้องกันก็ไม่อยู่แล้วนะครับโอเค นกผมชนะนกมันนะดูดิ <laughs> แค่900อ่ะดูดิเลือด เรียบร้อยวู้ฮู้เหลือ2ตัวเนี่ยเหลือเชื่อจัดๆอ่ะดูซิไล่ทันไหมอู้ที่37นะ ทันสิอย่างเงี้ยตืดโอ้ยเป็นที่1แล้วนะครับแต่ว่ายังข้ามไปไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคในที่สุดเราก็ได้ที่1แล้วนะ อุ้ยได้50แบงค์ เจ๋วสุดๆเลยทีเดียว <laughs> อ่ะก็พอแค่นี้ก่อนนะแล้วกันนะสำหรับตอนนี้นะเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวหน่อยนะแล้วแบตเตอรี่ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังต่อสู้อยู่ตอนนี้นะก็ ขอให้ได้กันทุกคนนะอ่ะส่วนใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยสำหรับเกมมันๆเกมนี้นะครับการต่อสู้อันแสนดุเดือดเนี่ยนะ <laughs> อ่ะไปจริงแล้วนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย